สวัสดีครับ นะครับวันนี้เราก็จะมา รีวิวของตัว smok ของน้องที่พี่เคยนัดเจอที่ ตรงแถววัดเกาะ นะครับ ตอนแรกเสร็จงานแล้วนะครับ น้องเขาโอนตังมาให้แล้ว นะครับ แต่เมื่อวานพี่เอามาเปิดลองเช็คดูนะครับ ก็มีปัญหา นะครับ เครื่องเปิดไม่ติดเหมือนเดิม ปรากฏว่าเครื่องมันร้อน นะครับ ทีนี้จากการที่พี่เช็คเนี่ย นะครับ มันมี IC ตัวหนึ่งของน้องเนี่ย มีปัญหานะครับ มันจะอยู่ช่วงตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่จะส่องกล้องให้เราดู เห็นไหม มัน ตัวที่เนี่ยตัวเนี้ย ครับ ข้างๆมันดำตัวหนึ่งมันไหม้ นะครับ พอตัวนี้ไหม้เนี่ยมันเกิดช็อตนะครับ เครื่องยังติดได้ ติดอยู่นะ เห็นไหม แต่เวลาพี่เช็คแล้วกดอะตอมเนี่ยไม่ได้ และไล่วงจรไม่ได้ด้วย IC ตัวนี้หายไปนะครับ ต้องถ้าจะ รอ ก็ต้องหาตัวไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยน แต่พี่ไม่รู้ได้เมื่อไหร่ นะครับ แต่ถ้าจะเอาคืนเดี๋ยวพี่โอนตังกลับไปให้เลย นะครับ นะครับ ก็มาบอกเราแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรละงานอื่นเนี่ยผมก็จะเร่งให้เสร็จนะครับ ส่วนลูกค้าที่กำลังจะเข้ามานะครับ ผมก็ ยังอยู่นะครับ มีอะไรก็โทรมาแล้วกันครับ ครับ ขอบคุณครับ